เสน่ห์ของการเดินทางนั้นคืออะไร ธรรมชาติ วิวทิวทัศน์ หรือเรื่องราวระหว่างทาง แต่เสน่ห์ของการเดินทางจริงๆแล้วคือ มิตรภาพจากเพื่อนร่วมทาง ที่ผมเพิ่งจะได้รับในครั้งนี้
Behind the scene <laughs> คลิปหนักเลยสันนอกวัว
ยาวคือขึ้นเหรอ
ขึ้น
โอ้โห
ตึงครับ ตึงตึงไปหมดเลยครับ ขาตอนนี้ตึงไปหมดเลย เป็นอะไรที่คิดถึงมากเลย เสียงธรรมชาติเสียงสัตว์อะไรอย่างนี้
ตัดฟาร์มคิดต้นไปแล้วใช่ไหม
การเดินทางในครั้งนี้ผมเดินทางมาที่สันหนอกวัว และจุดเริ่มต้นสตาร์ทของเราคือ จุดชมวิวป้อมปี พวกเราเดินทางมาพักที่นี่คืนหนึ่ง เพื่อที่จะขึ้นสันหนอกวัว ในเช้าวันรุ่งขึ้น
ก็ใช่ ก็ใหม่ๆเราเราก็ไม่รู้อะไรใครที่อะไรใช่ไหม เข้าใจอยู่แต่สนุกนะ จำแม่นเลย
หลังจากที่พวกเราเก็บของสัมภาระกันแล้ว ก็ได้เดินทางไปที่จุดลงทะเบียนและทานข้าวกัน ก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปจุดเริ่มเดินของสันหนอกวัว
พี่ลืมกินข้าวก่อนไหม
ตอนนี้อยู่ที่ป่อมอยู่จุดชมวิวป่อมปีใช่ไหมพี่
ป้อมปี
ป้อมปีนะครับ ตอนนี้อยู่ป้อมปีอยู่กับ อินฟลูเอนเซอร์ คนดังครับพี่พี่สายฟ้าครับสวัสดีครับ
เลเซอร์
ครับ แล้วก็ในทริปนี้มีประมาณหกคนครับ เดี๋ยวเราจะเดินเท้าระยะประมาณ เก้า กิโลครับ ใช้เวลาประมาณ หก หกถึงเจ็ดชั่วโมงได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูการเดินทางกันดีกว่าครับ
ได้ลองยัง ไกล ไม่เยอะ กี่โลจำไม่ได้
อ่ะเข้าเวรแล้วเว้ย
นั่งมาข้างหน้าเป็นไงบ้างพี่
อ่าดีมากฮะลมเย็นมาก
เริ่มเยอะ ครับตอนนี้เราก็มาถึง จุดเริ่มเดินของเขาสันหนอกวัวนะครับ ซึ่งก็น่าจะเดินประมาณอีก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงได้เห็นพี่เจ้าหน้าที่เขาบอก ก็เริ่มเดินเลยเพราะตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้ว
เขาสันหนอกวัว อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางการเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติประมาณ เก้า กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ
ห้าถึงหก ชั่วโมงได้
ไม่ได้เดินป่าในรอบ สองปีได้ครับ กลับมาคราวนี้ก็ ทริปหนักเลยสันหนอกวัว
กลุ่มของพวกเราคือเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เดินลังท้าย แต่ จะช้าจะเร็วก็ถึงเหมือนกัน
ถึงแล้วครับ จุดพักที่สอง ก็ ลมเย็นมากเลยตอนนี้แต่ยังอยู่ในป่าอยู่ตอนนี้ ก็ขึ้นเขามานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ระยะทางเดินมาน่าจะถึงสองกิโลแล้วแหละครับ คาดว่านะ แล้วก็ตอนนี้โหลมเย็นมากเลย สุดยอดลมอ่ะอากาศแบบเย็นเลยครับ คิดว่ามันจะร้อนนะนะขึ้นไปสูงๆกว่านี้น่าร้อนแน่นอนบ่ายๆเนี่ย ก็ยังเหลืออีกสามจุด checkpoint แล้วก็จุด checkpoint ที่ห้าคือจะเป็นจุดจุด checkpoint สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเดินอยู่ประมาณสี่กิโลครับ เห็นพี่เจ้าหน้าที่เขาบอก ก็ ดีนะเมื่อเช้าตื่นไปวิ่งไป warm มา ไม่งั้นนี่ตายแน่นอน
ในทริปนี้ในกลุ่มนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดหกคน ซึ่งเป็นพี่ๆที่ผมเพิ่งได้พบและได้เจอกันครั้งแรก ยกเว้นพี่สายฟ้าที่พวกเรานั้นได้พูดคุยรู้จักกันมาเป็นปีแล้ว เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ออกเดินทางด้วยกัน
พี่ทางดูสิ
ในกลุ่มพวกเราก็จะมีพี่ๆอีกสองคน ชื่อพี่เลกับพี่ต้อน เป็นพี่ๆที่น่ารักและเอ็นดูน้องๆในกลุ่มมาก ซึ่งผมก็เพิ่งได้พบเจอและพูดคุยกับพี่เขาเป็นครั้งแรก แต่แปลกดีที่พวกเรานั้นดูสนิทสนมกันและเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย
ทางข้างหน้าครับชันขึ้นเรื่อยๆไหวครับไหว ต้องใจรักจริงๆร่างกายพร้อมอย่างเดียวไม่ได้นะครับใจต้องรักจริงๆนะครับ
โดยในกลุ่มพวกเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานชื่อพี่คาวา ที่จะดูแลพวกเราในทริปนี้
โอ้โหทาง ก่อนถึง จุดพักที่ห้าครับ <laughs> ยังไงพี่เดีย
กูเข็นก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
<laughs> เนินหมาถอยจริงๆ
ขวดหนึ่งจุดสองห้า
ตอนนี้ถึงจุดพักกินข้าวแล้วครับ
ใช่
ร้อยห้าสิบ
ที่นี่ก็ร้อยห้าสิบ
อ่า
ร้อยเท่ากันเหรอ
เหนื่อยแทบตายเนินสุดท้าย
ไม่รู้อ่ะ คือถ้ามีก็เอาอ่ะ
บ่ายโมง
เอาเลยแต่ว่าพี่ลูกหาบหนูแบบดีมากจับมือหนูตลอดเวลาเลยกลัวหนูหล่น
ทำเวลาดีอยู่เหลือประมาณสามกิโลครับ ก็ อาจจะเดินประมาณอีกสองชั่วโมงได้
นี่ก็มีคนหล่นอยู่
แล้วก็จะถึงที่ตั้งแคมป์
ร้อยหนึ่งเห็นไหม
ตอนนี้พักกินข้าวกันก่อน
อุ้ยไม่คุณ
แล้วก็เดินทางกันต่อ
เปิดเลยถ้าไม่พุ่งเปิดเลย
เอาไหนเท่าไหร่นะ
Let's go นี่เพิ่งบ่ายโมงเองนะ
ใช่เราสตาร์ทบ่ายสองไปถึง บ่ายสามครึ่งถ้าสตาร์ทบ่ายสองนะ ถ้าไม่เจ็บนะ แต่นี่ใส่นิสัยแข็งดูดิเดินไว
ไปพวกผมอ่ะ
อ่า
หนูดูแต่หนูดูแต่พี่เขามาเมื่อกี้
วิ่งเลยเงี้ย
เดินตัวปิวเลย
วิ่งเลยพี่
ฟิลแบบตัวโคตรเบาอะครับ
อืม
ไปก่อนเลยค่ะ
ผมไม่ได้ผมอ้วกแตกเลยอะ
เดี๋ยวผมตามไป
แต่แล้วมันเล่นเยอะ
เหมือนเจ้าหน้าที่จัดจัดไกด์ให้ถูกโคตรถูกทีมมากเลยอะ
เหรอ
ใช่
โอ้ยแกมาถึงเนี่ยขอเติมแล้ว
มันก็พกมาพกมาสองขวดเหมือนกัน ไว้กิน
เยอะ
เอาไว้กิน
ผมอยู่โต๊ะโต๊ะเดียวใช่ไหม
ใช่
มันดีจริงเลย
ใช่แรงยังเหลือ แรงยังเหลือเลยอันนี้ไม่ได้โม้คือแรงเหลือจริง
นี่เลยทางนี้เลยผู้ชาย ข้างหลังนี่เลย หนักเบาเป็นตัวระวังระเบิด
ฟ้าว่าสบายป่ะ เราว่าสบายเนาะ
ใช่
ถ้าหนักเดี๋ยวผมตรงนี้ดีกว่า
ชิล
มันไม่ได้หนักเลย
มันกว่าก็มีอีก
ไม่ได้เหมือนเหมือนในรีวิวเราเข้าไปดูบางคลิปก็เราว่าก็เวอร์ไปป่ะ สำหรับมาเองตัวเองรู้สึกว่ามันสบายมาก
มันแล้วแต่คนพี่ผมว่ามันแล้วแต่
หรือเรายังไม่เจอของจริง
ร่างกายทุกคน
ไม่เราเป็นสายแข็ง
เรา
เราเป็นสายแข็ง
เรามัน
เรามันถึก
เรามันเกินเบอร์อะ นะ
เราเหมือนพวกดูดมาแหละ
โคตรขี้โมเลยพี่เลบอกจะตบผมแล้ว
ไหวแล้วเติมพลังมาแล้ว
พี่เลบอกไอ้ยี่นี่แม่งโมชิบหายเลย
ไม่ ไม่พี่เทนถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นแก๊งอื่นแล้วได้ยินอะไรเงี้ยคือแบบผมเหี้ยขอดูหน้าหน่อยเถอะ
คนอะไรวะทำไป
ก็เก่งจริงขนาดพี่เขายังชมเลยพี่เจ้าที่ยังชมเลยสายแข็ง
ตอนแรกก็ชมอยู่ดีแล้วไอ้เหี้ยพี่มาชมอีกเอาไอ้เหี้ยลอยขึ้นกว่าเดิมอีกคราวนี้
หลังจากทานข้าวกันเสร็จ เราก็เดินออกมาจากจุดพักที่ห้า ซึ่งเหลือระยะทางประมาณอีกสามกิโลเมตร ทางก็เริ่มชันขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด แล้วเราก็มาถึงเนินปราบเซียน เนินที่โหดเอาเรื่องในเส้นทางนี้
ถึงเนินสุดท้ายแล้วครับเนินปราบเซียนแต่ระยะทางอีกหนึ่งกิโลเมตรก่อนจะถึง ก็ เขาถึงในป่าดิบชื้นแล้วก็น่าอากาศน่าจะเย็นไปเรื่อยๆไม่น่าจะร้อนอะไรแล้ว ทุกคนเป็นไงบ้างครับ
ชิล
ชิลมากฮะ
ครับเรามันกรุ๊ป อะไรนะ
กรุ๊ปเท่
กรุ๊ปกรุ๊ปเท่กรุ๊ปตึงครับ
สายแข็งฮะ
เออสายแข็ง
ตึงตึงไปหมดแล้วครับขาตอนนี้ตึงไปหมดเลย
ขาตึง
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันข้างบนนู้นดีกว่าครับ
ลุย
เสียงมาจากทางนี้ เป็นอะไรที่คิดถึงมากเลย เสียงธรรมชาติ เสียงสัตว์อะไรอย่างนี้ เป็นไงบ้างพี่
เหนื่อยมากฮะ
เหนื่อยจริง นี่แหละครับ การที่อุทยานปิดตัวก็เพื่อให้ธรรมชาติฟื้นฟูครับ ฟื้นฟูป่า ฟื้นฟูสัตว์ เขาได้หากินในวิถีของเขา เราก็แค่แบบผู้มาเยือนนะครับ เราก็ไม่ได้มารบกวนอะไรเลย ก็ถ้าเทียบ ถ้าพูดได้ว่าก็เป็นการเดินป่าเพื่อศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็ได้เห็นสิ่งที่เราไม่เห็น เห็นต้นไม้ สายพันธุ์ที่เราไม่เคยเห็น เห็นดอกไม้ สายพันธุ์ที่เราไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็รอยสัตว์ป่า ซึ่งไม่คิดว่าน่าจะ น่าจะได้เจอหรอก แต่ว่าก็ได้เจอร่องรอยของเขาในเวลาที่เขาออกหากิน ครับ การที่เราไปยังพื้นที่แต่ละพื้นที่ สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องทำคือเคารพและให้เกียรติสถานที่นั้นๆ โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว อากาศเย็นมากเลย <laughs> เคยบอกว่าถึงห้าโมง ดูถูกไปแล้ว <laughs> นี่ก็เพิ่งบ่ายสามครึ่งไงฮะ มีเวลาเหลือเยอะ
ข้าวนะเราถึงบ่ายสอง
ใช่ครับไปกินข้าวถึงบ่ายสองแล้ว
ข้าวมาหยุดเราไว้
เราจะมีแรงเดินเหรอพี่
เราไม่กินข้าวเราจะปากดี
นี่ไม่กินข้าวนะห้าโมงอ่ะ
ใช่ ถึงตอนบ่ายครึ่งสุดยอดเลยครับ ออกกี่โมงไม่สิบโมงครึ่ง
สิบโมงสิบโมงครึ่งเนาะ
ครับ ถึงบ่ายครึ่ง <laughs> นี่ผมก็เกือบจะตามทันแล้ว
ใช่เหรอ
ถ้าแวะกินข้าวใช่ไหมพี่
ข้าวหยุดผมไว้
ใช่
นี่ก็ไว้กินข้าวนิดนึงกินไม่หมดหรอกเยอะใช่ไหมป้าให้ประชด
แล้วเราแคมป์มาตรงไหนครับ
นี่ใช่ไหมมันมีทางลัดเดี๋ยวมันอ้อมเขาไม่ได้ไปทางนี้
อ๋อ อ๋อครับ เดี๋ยวกำลังถึงจุดตั้งแคมป์แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งเต็นท์กัน กางเต็นท์กัน <laughs> ยังไม่ถึงเลย อ๋อ พี่ตามบอกยังไม่ถึง น่าอีกประมาณถึงร้อยเมตรด้วยพี่
ร้อยเมตร
อ่าร้อยเมตรครับ เดินต่อนิดนึง
ร้อยเมตรแนว
แล้วก็ได้พัก
หลังจากที่พวกเราเดินขึ้นมาถึงที่ตั้งแคมป์ ก็ได้เจอกับพี่ตั้ม พี่ในกลุ่มที่เดินล่วงหน้าเรามาตั้งแต่เช้า แล้วพี่แกเป็นคนเดินไวมากๆ แกใช้ระยะเวลาในการเดินทางแค่สามชั่วโมงเอง
หมาหอบจากป่าเรียนมาแล้วไง แล้วมาเจอไอ้ มันไปใช้แรงตรงนั้นหมดแล้วอ่ะ
ซึ่ง พี่แกก็ได้เลือกที่ตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ให้พวกเราได้ดีมากๆ
เออ น้ำเพียบเลยว่ะถึงแล้ว
เราเลือกวิวที่ดีที่สุดคิดว่านะครับ แบบเต้นมาก็เจออะไรอย่างเงี้ย ก็ กางเต็นท์เสร็จแล้ว ที่ก็จะเป็นเนินนิดนึง นอนนี่ยังคิดอยู่ว่าแบบ มันจะไหลลงไปไหม ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อืมพื้นมันก็ไม่ได้เรียบเท่าไหร่ แต่วิวข้างหน้านี่คือสวยมากเลย
ตอนนี้กาแฟห้าโมงเย็นนะครับ กินกาแฟห้าโมงเย็น ชิวๆครับ เพราะว่าคืนนี้ หลับอยู่แน่นอน
โอ้
หลับแหละเหนื่อย กาแฟก็ไม่อยู่
กินกาแฟอะไรตอนนี้เนี่ย
ใช่
กาแฟก็ไม่อยู่เหนื่อยอยู่ดี กินเสร็จแล้วต้องขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้ สโลไลฟ์มาก
รอรู้สึกกีบกุหลาบจัด มันมีคอนเทนต์ในหัว
สุดยอดอะ แต่วิวเย็นมาวิวสวยมาก
เอากันก่อนหนึ่งคน
หลังจากที่พวกเราตั้งเต็นท์และพักผ่อนกันเรียบร้อย ก็เดินทางขึ้นมาที่ยอดสันหนอกวัวเล็ก เพื่อที่ถ่ายรูปแสงเย็นในวันนี้ หลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางลงไปที่แคมป์เพื่อที่จะประกอบอาหารทานในคืนนี้
แต่เสื้อได้ละ สวยอยู่ ไอ้ที่กูยังไม่มีรูปเลยอ่ะ
ไปปะ
ได้สวยเลยโคตรสวยอ่ะ
เออเดี๋ยวนั่งยังไม่มีรูปนั่ง
ไม่ไหม้มันก็ไม่ลง
แล้วก็ดู
แต่
แล้วหลายๆทีนี่คือเรื่องอะไร
ต้องหาเอาให้ได้แบบเขาจะเล่าแบบจริงจังเลยนะแบบไม่ให้ใครขัดเลยครับอันนั้นน่ะเรื่องจริง แต่ถ้าแบบเออ เขาเขาจะหัวเราะไปด้วยเขาจะเล่าไปด้วยเนี่ยอันเนี้ย
ขี้โมแล้ว
คีโมพี่
เขาจะดูเราว่าเราเราเราอินกับเรื่องเขาเปล่า
เดือดไหมฮะ
โอ้ย
ลองชิมก่อนว่า รอดหรือร่วง
รอด
จะกินได้
ไส้กรอกน้องน้องเป็น
น้องกลิ่นกลิ่นมัน
หมู
เข้มข้นอ่ะ
เราสามารถลวกมันไว้แล้วเราเก็บไว้ได้ไหม
ได้
รวน
เออเราอะลวนเราเราอะลวนแล้ว
ระบบอวัยวะ
ความเค็มจะลวนหมดเสีย
มี
มีครับ
ผมมีเต็มอ่ะ
พี่ไม่เอาเขียวหวานมาซัดเหรอ
อ๋อ
อันนี้ปลากาย
หมูสับต้ม
นี่ตัก
แกงแกงเขียวหวาน
ใช่ได้ใช่ได้
ปลากาย
แกงเขียวหวานปลากาย
สับปลากาย
แต่หมูนุ่มนะกลายเป็นหมู
อย่าซดน้ำนะทุกคน
กลายเป็นหมู
โอ้เค็มปวดหัว
น้ำอะนะ
เค็มถึงใจตายถึงพังอะ
ไม่ได้เลยว่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ เวลาหกโมงกว่าหกโมงครึ่งนะ โอ้โหอากาศหนาวมากเลยนะ กำลังจะขึ้นไปยอดดอยสันหนอกวัวนะครับ มีลมด้วย หนาวชิบหาย จะถึงยอดดอยแล้วครับ โอ้ เหนื่อยมาก
ไกลพอยัง
คือไปนั่งเหมือนภูภูโค
ร้อนไหม ไปที่ไหน อย่าไปไกลนะ พอพอพอแล้ว เยอะไป
I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't wanna slow down, but baby, then you came around. Yeah, you came around.
เรากำลังจะต้มกาแฟกินกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกินข้าวทานข้าวกันเก็บของสัมภาระแล้วเดินทางลงไปข้างล่างนะครับ ก็วิวตอนเช้าคือสวยมากครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราต้มกาแฟกินกันดีกว่า เดี๋ยวไปหาพี่คาวากัน
หุงข้าวให้หนูแล้วใช่ไหม
ฮะ
หุงข้าวให้หนูยัง
ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมมักจะเดินทางอยู่คนเดียวเป็นประจำ จนมันกลายเป็นความเคยตัวไปแล้วในการเดินทางในแต่ละทริป แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผม ที่ได้มีเพื่อนร่วมทาง เปิดประสบการณ์และความรู้สึกใหม่ๆ ที่ผ่านมาผมไม่เคยได้รับ เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม บทสนทนาที่สนุกสนาน จนผมลืมไปเลยว่าเราเพิ่งพบเจอกันครั้งแรก
เช้าของเรา
มีไส้กรอกด้วย
มีไส้กรอกด้วย โอ้โห สุดยอดอ่ะ มื้อเช้าก็น่ากินเลยครับ
ขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมเดินทางกันในทริปนี้
พี่
และขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มอบให้ผม ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยวในการเดินทางเลย
Now I can't picture life being without you. You're the center of my life.
ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
Baby, I won't lose you, you know that I will stick around.
นานแล้วครับนานแล้ว เป็นไงพี่เดีย
เห็นก็เหนื่อยแล้ว
ตึงตึงไปหมดแล้วครับขาตอนนี้ตึงไปหมดเลย โอ้ สวยมาก
โดนกีบกุหลาบ
เราล้วนเราเราล้วนแล้ว ไปเกี่ยวข้าวมาก็นั่ง
Will shine on you wherever you go, wherever you go. And when it gets dark, Stay strong, you're never alone. You're never alone. The sun will shine. Mm. The sun will shine. Yeah. The sun will shine. Mm. The sun will shine. Yeah. The sun will shine.